ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ชมกันอีกครั้งช็อตวินาทีทีมชาติไทยยิงประตูในการคว้าชัยเหนือศรีลังกาประเดิมนัดแรกในศึกเอเชียนะ โดยงานนี้ทางด้านของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิเดินหน้าไล่เจาะแนวรับ อันแข็งแกร่งของศรีลังกาที่ใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติเต็มระบบอยู่นานนะฮะกระทั่งทีมชาติไทยมาได้ประตูขึ้นนำศรีลังกานาทีที่ สี่สิบสาม จากการทำประตูของแพทริกกุนสตาฟสันและนั่นก็กลายเป็นประตูชัยที่ทำให้ทัพช้างศึกคว้าสามแต้มสุดสำคัญในการประเดิมนัดแรกของเอเชียในฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของมาสดาอิชิอินั้นเตรียมมีคิวนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติเติร์กเมนิสถานในการแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สอง วันที่ สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ก็ถือว่านวดกันอยู่นานนะฮะทีมชาติไทยกว่าจะได้มาแต่ละลูกนั้นเฉี่ยวหน้าเฉี่ยวหลังอืมรอบหน้านะผมมิถุนายนเดี๋ยวเจออีกครั้งนะฮะกับทางด้านของทีมชาติเติร์กเมนิสถานห้ามพลาดเด็ดขาดในครั้งนี้แบบนี้ไม่เอาอีกครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงงานนี้นะผมเดชิกายะเปิดใจสาเหตุที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีชนะทางด้านของโครเอเชียในครั้งนี้ไม่ได้นะโดยทากายุกินิชิกายะได้ให้สัมภาษณ์นะฮะหลังเกมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีพบกับโครเอเชียนัดที่สามของศึกโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งงานนี้ทากายุกินิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอน ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า นัดที่สามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ สำหรับเกมดังกล่าวและทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีพ่ายโครเอเชียไป หนึ่งต่อสาม ซึ่งทางด้านทากายุกิก็บอกว่าทุกคนก็ทำได้ดีแล้วนะเราได้เห็นนักเตะทีมชาติโครเอเชียที่อยู่อันดับท็อปของบอลโลกครั้งที่ผ่านมาแล้วอันดับที่สี่พวกเขามีความจริงจังกันมากและก็ทำให้ทีมของเรานั้นได้ประสบการณ์ในการแข่งขันในครั้งนี้เท่านี้ผมก็มีความสุขมากนะครับเรื่องของศักยภาพของฝ่ายตรงข้ามเราก็ต้องยอมรับตรงนี้การที่เราได้ประตูขึ้นนำแล้วทำประตูที่สองไม่ได้มันก็สำคัญแต่รายการนี้ไม่ได้ใช่ทัวร์นาเมนต์หนักนะฮะนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่เพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเตะจริงๆตอนนี้เองก็ไม่ได้คิดนะว่าเรานั้นจะต้องเอาชนะเพื่อตัวผมหรือตัวนักเตะเท่านั้นแต่การที่เราแสดงสิ่งเหล่านี้ออกมาคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว โดยคิดว่าเราได้เจอกับทีมที่ดีแบบนี้ต้องพยายามจะควบคุมบอลให้จงได้ แต่คู่ต่อสู้ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะ ทำให้เรานั้นไม่สามารถจะครองบอลได้ง่ายๆเลย เรื่องของการเล่น แผนการเล่นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งมันสำคัญมาก ผมพยายามให้ทุกคนนั้นยกระดับตนเองขึ้นมา หลายคนก็รู้สึกเสียดาย การรู้สึกเสียดายกับการเจอกับโครเอเชีย ถือเป็นเรื่องที่ดี และก็เป็นพลังงานของเราในอนาคตของน้องๆในครั้งนี้โดยเป็นความจริงถ้าเราจะจบ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองต่อศูนย์ เราก็ต้องพัฒนามากกว่านี้ เราไปถึงมุ่งมั่นกันมากกว่านี้ อยากให้นักเตะทุกคนพัฒนาตนเองในทุกๆวันต่อไป ทำต่อเนื่องเพื่อพัฒนาตนเอง สำหรับยศกรที่ทำประตูจากจุดโทษได้ ผมคิดว่าประตูนี้มาจากทุกคนในทีมจริงๆ ผมบอกให้คณะคำยกเป็นคนยิงที่ซ้ำไป แต่การที่มิกรับหน้าที่ยิงและทำได้ก็น่าจะทำให้เขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แต่เขาก็ยังต้องพัฒนาต่อไปในการเป็นกองหน้าหมายเลขเก้ายังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ถ้าเขาตั้งใจผมเชื่อว่าเขายังคงพัฒนาไปได้อีกไกลเลยแน่นอนในครั้งนี้ ก็เป็นความจริงที่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจได้ว่าผมจะให้ใครเป็นกัปตันทีม เลยเลือกใช้คนละเกม ผมก็เห็นว่าใครเหมาะสมในการเป็นผู้นำในทีม ทุกคนก็แสดงความเป็นผู้นำออกมา คิดว่าทุกคนทำได้ดีในการแสดงศักยภาพของตนเองออกมา ทุกคนในทีมต้องมีความเป็นผู้นำ แต่ภาพรวมในครั้งนี้เรายังคงเงียบกันเกินไป อยากจะให้ทุกคนมีความกระหายในการแข่งขัน และมากกว่านี้ในการซ้อมรวมไปถึงการแข่งขันด้วย การเป็นนักกีฬาก็ต้องแสดงความเป็นตนเองให้ได้มากกว่านี้ และก็แสดงมันออกมาสำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะเดินทางกลับประเทศไทยทันที โดยจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในวันที่ สิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที และจะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมอีกครั้งช่วงฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปในช่วงเดือนมิถุนายน เพื่อเตรียมที่จะพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายน และก็ฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชเอกหวังจะพาบอลชายหาดไทยเข้ารอบตัดเชือกครั้งแรก เมื่อกุนซือทางด้านของทัพช้างศึกเท้าเปล่าเชื่อมั่นในลูกทีมว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ โดยกันนี้เศรษฐกรชัยชื่นตานะฮะผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทย เผยก่อนจะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียศึกฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบแปดทีมสุดท้าย โดยทางด้านของโค้ชเอกได้เปิดเผย บอกว่าตอนนี้ทางด้านของฝั่งนักกีฬามีอาการล้าในครั้งนี้บ้าง และก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย แต่เรานั้นก็จะขาดวุฒินันท์ปรือทองกำลังหลักที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลือง อานอกจากนี้ยังคงมีหลายคนที่มีใบเหลืองติดตัว แต่ผมเองนั้นก็ยังคงได้กำกำชับนะฮะกับผู้เล่นบอกว่ารอบต่อไปเนี่ยซาอุดิอาระเบียใส่ให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวนะว่าจะโดนโทษเพิ่มเติม มองกันไปทีละแมตช์และก็เล่นอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ โดยการเจอกับด้านของซาอุดิอาระเบียพวกเขาเองนั้นก็เป็นบอลที่เล่นกับพื้นเป็นจุดที่ต้องระวังทั้งจังหวะกระชากและก็ยิงไกลซึ่งเราก็มีการทำการบ้านไว้อยู่แล้วเราเองนั้นต้องมีสมาธิอยู่ในเกมของเราในครั้งนี้ให้จงได้เล่นด้วยความมีวินัยเกมที่ผ่านมาเด็กๆก็อาจจะมีหลุดไปบ้างถือบทเรียนที่ให้แก้ไขซึ่งกันและกันผมเชื่อมั่นในน้องๆทุกคนว่าเรานั้นจะมีเซอร์ไพรส์และก็สร้างประวัติศาสตร์กับประเทศไทยได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยนั้นจะพบกับทางด้านของทีมชาติซาอุดิอาระเบียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่หาดจอมเทียนบีชอารีนาเมืองพัทยาในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์เขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนี่มันแค่เริ่มต้นเมื่อไคเวิร์สมั่นใจอินโดดีกว่านี้ได้อย่างแน่นอนเมื่อแพทริกไคเวิร์สนะฮะระบุว่าชัยชนะเหนือบาเรนเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพราะหลังจากนี้ไปตนก็มีเวลาทำความคุ้นเคยกับทีมมากขึ้นเพราะดีใจที่พาทีมคว้าชัยต่อหน้าแฟนบอลอินโดนีเซียในครั้งนี้ได้สำเร็จนะโดยแพทริกไคเวิร์สกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียได้กล่าวบอกว่าทีมของตนเองนั้นยังสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ได้อีกหลังจากที่ล่าสุดนั้นเปิดบ้านชนะบาเรนไปต่อศูนย์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามกรุ๊ปสี่หลังจากที่ประเดิมการคุมทีมด้วยการแพ้ออสเตรเลียหนึ่งต่อห้าไคเวิร์สคนนี้เองนั้นก็แก้ตัวอย่างรวดเร็วทำให้ตอนนี้อินโดนีเซียมีอยู่เก้าแต้มจากทั้งหมดแปดนัดพร้อมกับอยู่ในอันดับที่สี่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะได้ไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบสี่ในขณะเดียวกันก็ตามหลังออสเตรเลียทีมในอันดับที่สองที่เป็นโควต้าได้เข้าสู่รอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติอยู่ที่สี่แต้มซึ่งอดีตหอกชาวดัชเปิดเผยหลังจบเกมกับออสเตรเลียทุกคนผิดหวังกันมากๆเลยนะกับผลการแข่งขันที่ออกมาวันนั้นเราไม่ควรจะแพ้ขาดขนาดนั้นแต่การกลับมาและก็ได้เล่นบ้านในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของเราเองนั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากไม่ว่าสถานการณ์มันจะไม่ง่ายก็ตามทีเราดีใจเป็นอย่างมากเลยนะกับผลการแข่งขันที่ออกมาและก็ได้แบ่งปันผลการแข่งขันนี้ร่วมกับผู้คนที่เข้ามาชมเกมในสนามแต่ว่าจากมุมมองของผมนี่นะนี่นะครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นตอนนี้เรามีเวลาในการทำเรื่องราวต่างๆมากมายมากยิ่งขึ้นตอนนี้ผมรู้จักกับทีมดีแล้วนะฮะแน่นอนว่าผมตั้งตารอคอยถึงโปรแกรมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ในครั้งนี้กันแล้วเราจะมีเวลานิดหน่อยในการปรับปรุงทุกจุดนั้นให้ดียิ่งขึ้นไปอีกในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ลุงเนวินชิดชอบขอบคุณพร้อมขอโทษลำพูนที่ยอมเลื่อนการแข่งขันนะเมื่องานนี้บอสใหญ่ทัพปราสาทสายฟ้านะครับผมขอบคุณพร้อมกับขอโทษราชันโคขาวที่ยอมเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เปิดเผยก่อนจะออกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่ ยี่สิบสี่ นัดตกค้างที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยทางด้านของทางลุงเนวินที่ชอบนะผมได้เปิดเผยบอกว่าขอขอบคุณน้ำใจเพื่อนร่วมลีกขอบคุณผู้บริหารสโมสรลำพูนวอริเออร์กรุณาเลื่อนการแข่งขันของเรามาเป็นวันนี้ขอโทษแฟนๆลำพูนวอริเออร์ที่ทำให้ไม่สบายใจและก็ขัดเคืองใจไม่ได้ชมเกมการแข่งขันในเวลาที่วางแผนไว้ล่วงหน้าในครั้งนี้ ขอเรียนตามตรงด้วยความจริงใจบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยไม่ได้อยากจะเลื่อนแมตช์นะฮะเพราะการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันแต่ละครั้งมีผลกระทบมากมายมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นพอสมควรทั้งสโมสรเจ้าบ้านและก็ทีมเยือนรวมไปถึงแฟนๆที่วางแผนเข้าสนามไว้ล่วงหน้าแล้วทั้งวันลาและก็วันหยุดและการเดินทางด้วยซ้ำไปทุกครั้งที่เราขอขยับหรือว่าขอเลื่อนเป็นเพราะเหตุสุดวิสัยจริงๆฐานะตัวแทนทีมจากไทยลีกที่ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันทั้งถ้วยอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ และก็ถ้วยเอเชียทั้ง เอ ซี แอล อีเวอเรสต์ ซึ่งเราเองไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าจะใกล้หรือจะวันเดียวกับโปรแกรมไทยลีกหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่รอบน็อกเอาท์และรอบลึกๆได้ยิ่งวางแผนยากขึ้นเพราะไม่รู้นะว่าจะต้องเดินทางไปประเทศไหนกันแน่ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ